สำบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน พบกับบ่าวฝั่งช้ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวฝั่งช้ายก็มาเลี้ยงงัวพี่น้อง มาเลี้ยงงัวในดอนข้างหน้านี่แหละ หน้าก็กำลังเขียว กำลังเขียวงามพี่น้อง เพิ่นน่ะ เขียวขึ้นปื้อๆเลย ย่างมาผัดมาพ้ออีหยังในเหงาใหม่นี่พี่น้อง โอ้เห็ดพี่น้อง เห็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่หากามีพี่น้องสองดอกน้อย บานเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คนดวงดีพี่น้องเอ้ย คนดวงดีมาเลี้ยงงัวกับพ่อเห็ดพี่น้องนี่ โอ้ยเน่าแล้วพี่น้อง เหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้วเน่าแล้ว นี่นี่พังนี่ก็มี จูมอยู่ก็มีพี่น้องเอ้ย นี่นี่ดอกนี่จูม นี่จูมพี่น้อง ดอกนี่ก็บานแล้วพี่น้องโอ้ยปวกกินขาเพิ่นเบิดเลยพี่น้องน่ะ คนน่ะ คนดวงดีพี่น้อง มาเลี้ยงงัวกับพ่อเฮ็ด นั่นน่ะนะ เอา โพนนี่ก็มีบ่นี่ โพนนี่ก็มีเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ยจนเฒ่าเลยพี่น้อง เฒ่าแล้ว โพนใกล้ๆกันเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวนะพังในเหงาใหม่นะอันน่ะ อันนี้ก็เหงาใหม่คือกันพี่น้อง เฒ่าเลย บ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย ปลาไว้เห็ดเสือ ปลาไว้ให้มันเน่าพี่น้อง ไว้เห็ดเสือเห็ดออกเทื่อหน้า บางใดเขาก็เก็บเอาเนาะนั่นนี่ เด้อเด้อ อืมอืม เฮ้ยเฮ้ย กินดีๆเด้อ เฮ้ย เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยมาเลย หลังจาก หลังจากแล้วดำนามือเศร้านี่พี่น้อง หาก็แล้วดำนามือเศร้านี่ ตอนแรงก็เลยมาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย หาก็สำเร็จเสร็จสิ้น ดำนามือเศร้านี่ มาเลี้ยงงัวต่อยามมื้อแลงพี่น้อง แล้วหน้าก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้พี่น้องเอ้ย ต้องมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แบบนี้แหละวิถีชีวิตชาวนาเฮาพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วดำนากะ งัวก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย สิบกว่าโต เลาะให้ปล่อยเลาะกินตามดอนไร่ปลายนานี่แหละพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ จนอิ่มพู้นแหละ กินดีๆเด้อ อย่าลูลงใส่เข่าเด้อ อย่ากินเข่าได้ หากำลังงามเลยนี่ มันกัดเข่าในเสียหายหลายล้านได้นี่เนาะ เข่ากำลังงามพี่น้องเอ้ย กำลังเขียวงาม ฝนตกใส่ก็มีน้ำแน่พี่น้องเอ้ย ไปตางามแน่เข่าก็ได้ ฝนตกลงมาก็มีน้ำแน่ ฮะนั่น หึหึ งอน้อยเด้อ นั่น ขึ้นมาไหม ขึ้นมา ขึ้นมาแม่ ว่า กินไก่เข่าแท้ น่ะให้สิงูลงไปอีกเบิ้ง อะไร งัวน้อยตัวแสบพี่น้อง หาหลอกกัดแต่เขา เพิ่แป๊บเดียวบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันลูลงให้หน้าดอก งัวน้อยจอมแสบ งัวใหญ่ในไข่แน่เนาะ เอาซ่อมเอา งัวน้อยนี่เพิ่แป๊บเดียว คุ้งให้หน้ากึกพี่น้องเอ้ย ต้องมี สติระมัดระวังไว้ก่อน ก่อนงัวน้อยสิกัดเขา กัดบ่ได้แล้วเขากำลังงาม กำลังงามพี่น้องเอ้ย เขียวปื้อขึ้นมาเลย บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ยามมื้อแลง กินดีเด้อสู้เด้อ งัวเฒ่าก็มีพี่น้อง งัวหลายปีเลย แม่นี่แหละเป็นแม่แรกพี่น้องนี่ งัว อันนี้มีแต่ลูกหลานมาได้ออกแม่แพร่ลูกออกมาแพร่พันธุ์ นี่ตัวแรกเป็นตัวนี้เพิ่นเว้า พ่อเฒ่าเว้า ตัวแรกที่เอามาเลี้ยงนะตัวนี้นี่ ตัวแขนกะโหลงนี่พี่น้อง กะโหลงติ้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 งนี่ เป็นแม่แรกที่เอามาเลี้ยง อันอ้อมคางอ้อมแอวนี่แม่นลูกแม่นหลานเพิ่นเบิดพี่น้อง ลูกหลานตัวแขนกระโดงนะแขนกระลิงนะ กะโหลงบ่หรือพี่จัง กะโหลงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเพิ่นเบิดนี่แถวนี้ เด้อเด้อ กินดีๆเด้อ อย่าลูลงใส่เขาล่ะ กินไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ยาวไปยาวไป วะ <laughs> ทีนี้หาคำสิบ่อิ่มบ่ เลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้อง ยาวไปเรื่อยๆ ซิ่งกันไปก่อนพี่น้องเอ้ย เขากำลังเขียวงามทงทางนี้ครับพี่น้อง พุ่นนะ ต้นไม้ยังหลายอีหลีพี่น้องทางนี้ แนมไปมีแต่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ทางนี้ หากเสียอย่างเดียวแต่ฝนตกมาน้ำบ่อยากอยู่คักพี่น้อง คำบ่ลิ้น สี่หามื้อจังสิอยู่น้ำก็ได้ คันตกมามื้อหนึ่งแล้วหยุดนี่บ่อยู่น้ำก็พี่น้องเอ้ย นั่นนั่น อ่ะตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง กำลังสิกลับพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วตอนนี้ก็ ค่ำมืดแล้ว เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่างไปย่างมาก็เมื่อยเติบ กำลังเขียวพี่น้องตา ข้าวนากำลังเขียวทางนี้ หากระดำแล้วบ่ดนไปได้พี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็ยังบ่เขียวปานใด หากระดำแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง กำลังเริ่มเขียวพี่น้องเอ้ย คืออย่างหลวดๆแท้นะ คือบ่กินยงกินหญ้า ป้าแต่ยุง ยุงคือหลายแท้พี่น้อง โอ้เต็มเบิดขานี่ ตายแล้วเนี่ยนะ อืม อะไรปลาข้าวน้อยก็มีพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นานไปแล้ว พนนะ ลอยหลวดๆไปเลยพี่น้องเลย เด้พี่น้องเห็นบ่นี่ ปลาคอน้อย เห็นบ่พี่น้อง ปลาคอน้อยพี่น้องเอ้ย จะเห็นหรือบ่เห็นเนาะ อยู่น้ำเลิกบ่ ไอ้หน้าก็มีปลาอะไรพี่น้องเอ้ย